สวัสดีครับวันนี้ผมมีอะไรมาแนะนำครับผม ปกติบ้านผมเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตของ TOT นะครับเป็น ADSL นะครับ10 เมกะบิตนะครับผม ใช้มานานแล้วครับทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าถึงเวลาเปลี่ยนแล้วครับ แล้ว AIS เนี่ยเขาเปิดตัวอินเทอร์เน็ตบ้านใหม่ครับเป็นแบบว่า AIS Fibre เนี่ยนะครับผม ก็จะเป็นไฟเบอร์ ออปติกนะครับเป็นเน็ตความเร็วสูงอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก่อนมันก็มีแต่ในกรุงเทพมั้งทีนี้มันออกมาต่างจังหวัดแล้วครับ เขามานำเสนอ ผมก็เลยตกลงเอาครับผม โดยที่แพ็กเกจที่ผมเลือกเนี่ย เป็น อันนี้ครับ750 บาทนะครับ20 เมกะบิต ครับทับ7เนี่ยนะครับผม ซึ่งโปรโมชั่นนี้เนี่ยได้กล่อง AIS Pay Box ด้วยครับ คุ้มค่ามากเลยครับผม แล้วเขาบอกว่า 3 เดือนแรกนี่ไม่คิดผมก็ตกลงไปแล้วผมก็เลยไปหาอ่านในอินเทอร์เน็ตว่าอันนี้มันเป็นไฟเบอร์แท้ไหมอะไรยังไง ก็มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ นี่ครับขั้นตอนการติดนะครับเขาก็ลากสายไฟเบอร์ออปติกมานะครับ สีดำๆนี่แหละครับคือสายไฟเบอร์ออปติกตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะแต่พอไปดูฉลากมันก็เป็นไฟเบอร์ออปติกจริงๆนะครับนู่นเขาลากมาจากตรงนู้นครับไกลๆนู่น นี่ก็เขาก็จะมาโผล่เข้าเสาตรงนี้ แล้วก็เอาเข้าบ้านนะครับ นี่ครับเขากำลังเอาสายไฟเบอร์ออปติกเนี่ยนะครับ โยงเข้ามาในบ้านแล้วเขาก็เผื่อสายให้ไว้เยอะพอสมควรนะครับสายดำๆนี่แหละคือไฟเบอร์ออปติกนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเหมือนตลับแยกอะไรสักอย่างนะครับผม คือสายดำๆเนี่ยเราต่อมาจากนอกบ้านใช่ไหมครับแล้วมันจะมีสายเหลืองๆเนี่ย ต่อผ่านตลับ ที่มีสติกเกอร์ AIS เลยนะครับผม ออกมาเข้าเราเตอร์อีกทีนะครับเนี่ยตอนนี้เขากำลังเข้าหัวสายไฟเบอร์ออปติกนะครับเห็นไหมฮะมันจะเป็นเหมือน ด้ายหรือเหมือนอะไรเล็กๆบางๆสักอย่างครับเป็นเส้นอย่างนั้นนะฮะ เขาก็จะมีวิธีการเข้าหัวของเขานะครับผม ผมก็ดูช่างเขาทำก็อ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองเนาะ ครับเหมือนว่ามันน่าจะเป็นใยแก้วนำแสงนะฮะก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเป็นอย่างนี้เนาะ เขาก็ลูบๆดูของเขานะฮะแล้วเขาก็เข้า ไอ้เขียวๆอย่างนี้นะฮะหัวดำๆตัวนี้จะไป เสียบ ที่ตลับขาวๆนะครับตลับ AIS นะครับที่เขียนว่า AIS ด้านซ้ายนะครับ ช่างก็ค่อยๆบรรจง ทำเขาก็ทำแป๊บเดียวนะเขาก็บอกว่าเขาติดมาเป็น100กว่าครั้งแล้วนะ เขาก็ดูชำนาญนะของเขานะฮะ นี่เสียบเข้าไป เสร็จแล้ว ส่วนสายเหลืองๆเนี่ยจะออกไปที่เราเตอร์อันนี้เป็นเราเตอร์เก่านะ TLT เนี่ย เราเตอร์ใหม่อยู่ข้างล่างนะครับ พอมาลอง test ดูเนี่ยก็น่าพอใจนะครับผม ความเร็วจะอยู่ที่ 20.92 เมกะบิต per sec นะครับ อัปโหลดนี่อยู่ที่ 8.39 ตามสเปคที่ตกลงไว้นี่คือ 20/7 นะครับ ก็โอเคครับผม มาดูกล่องกันบ้างนะครับ กล่อง AIS Playbox ที่แถมมานะครับ ก็ดีนะฮะผม ดีมากเลยแหละ เพราะว่า ในนี้มันมีแบบมันจะเป็นกล่องรุ่นใหม่รองรับทีวี 4K อะไรเงี้ยครับ รองรับภาพ 4K ก็จะมีคอนเทนต์ให้ดูนะ เท่าที่ผมเปิดดูเนี่ยก็จะมี หนังของ GTH อะไรอย่างนี้ด้วยครับผม กล่องตัวนี้ก็เสียบสายแลนได้นะครับผม ก็เสียบสายแลนเป็น Ethernet เนี่ยแหละครับ RJ45 เนี่ยแหละ ก็ดูไป มูลค่ากล่องเห็นว่า 2,000 กว่าบาทเลยนะ เนี่ยดูข้างหน้านะครับผม หน้าตาเป็นดำด้านดำด้านดำด้านนะครับ เสียบ Memory Card เสียบ USB อะไรอย่างนี้ได้ฮะ ข้างหลังเนี่ยก็มีพอร์ตสายแลน RJ15 มีพอร์ต HDMI นะครับผม ดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังตัดสินใจนะครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรหรอกนะครับ ผมก็แค่ทำคลิปสนุกๆมาแบ่งปันกันนะครับ สวัสดีครับ